การเรียงลำดับข้อมูลแบบเลือกหรือ selection sort มีวิธีการและขั้นตอนดังนี้ครับ ก็คือ วิธีการคร่าวๆก็จะเป็นนำข้อมูลที่ยังไม่ได้เรียง เราจะทำการเลือกค่าที่เหมาะสมที่สุด อย่างเช่นค่ามากสุดหรือน้อยสุด แต่ในวิธีนี้ผมจะเอาค่าที่น้อยที่สุดครับ โดยการนำค่าที่น้อยที่สุด และเหมาะสมสุดเลือกมาและนำมาวางไว้ และนำค่าที่เหมาะสมถัดๆไปมาเรียงต่อกันเรื่อยๆครับ อันนี้จะเป็นหนังสือเล่มที่มีความสูงน้อยที่สุด เราทำการคัดเลือกมา และนำมาวางครับ จากนั้นก็หาหนังสือเล่มที่น้อยที่สุดในนี้ก็จะเป็นเล่มนี้ แล้วก็นำมาวางทำที่นี้ไปเรื่อยๆครับ
การเรียงข้อมูลแบบแทรก การเรียงข้อมูลแบบแทรกหมายถึง การนำข้อมูลที่ยังไม่ได้ผ่านการพิจารณามาแทรกลงในตำแหน่งที่ถูกต้อง โดยหลักการแทรกข้อมูลนั้น ข้อมูลตัวที่ยังไม่ได้ผ่านการพิจารณา จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับข้อมูลตัวที่อยู่ด้านหน้า และมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับข้อมูลตัวที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งผ่านการพิจารณาและเรียงมาเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างการเรียงข้อมูลแบบแทรก พิจารณาเลข 2 2 มีค่าน้อยกว่า 5 ดังนั้น 2 จึงอยู่ด้านหน้าเลข 5 พิจารณาเลข 4 4 มีค่าน้อยกว่า 5 แต่มีค่ามากกว่า 2 ดังนั้น 4 จึงอยู่ระหว่างเลข 2 และเลข 5 1 1 มีค่าน้อยกว่า 5 มีค่าน้อยกว่า 4 และมีค่าน้อยกว่า 2 ดังนั้น 1 จึงอยู่ด้านหน้าเลข 2 6 6 มีค่ามากกว่า 5 ดังนั้น 6 จึงอยู่ด้านหลังเลข 5 3 3 มีค่าน้อยกว่า 6 มีค่าน้อยกว่า 5 มีค่าน้อยกว่า 4 แต่มีค่ามากกว่า 2 ดังนั้น 3 จึงอยู่ระหว่างเลข 2 และเลข 4 และ 7 7 มีค่ามากกว่า 6 ดังนั้น 7 จึงอยู่ด้านหลังเลข 6
การค้นหาข้อมูลแบบทวิภาคนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการค้นหาข้อมูลที่มีการเรียบเรียงลำดับอยู่แล้ว โดยการค้นหาแต่ละรอบเนี่ย เราก็จะลดขอบเขตการค้นหาลงทีละนิดหรือว่าทีละครึ่งก็ได้ค่ะ อย่างเช่น เราเล่นทายเลขกับเพื่อน เราก็อาจจะบอกได้ว่าเลขตัวนั้นน่ะมันมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไป หรือว่ามันถูกต้องแล้วค่ะ เฮ้ยแก ที่สอบไปเมื่อวานนะเต็ม30อะแกได้เท่าไหร่29ป่ะ อ้าวแล้วแกได้เท่าไหร่อ่ะ อ๋องั้นก็26อะดิเอ้ยหรือว่า27 27ป่ะ28เราเหรอ30อะเต็มแก มีอะไรเหรอ เฮ้ยไม่ถึงป่ะใครมันจะไปได้เยอะขนาดนั้น เราจะเกิน25ใช่ใช่ มากกว่านั้นดี อืม แกได้เท่าไหร่
วิธีการค้นหาข้อมูลโดยการเรียงลำดับ เป็นการเริ่มหาข้อมูลตั้งแต่ตัวแรก เรียงลำดับไปจนกว่าจะเจอข้อมูลตัวที่ต้องการ ข้อมูลที่เรามี ข้อมูลที่เราต้องการหา หรอ